สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
มาเดี๋ยวเรามา recap อี พี เจ็ด
เจ็ดอ่า
เจ็ดก่อนแล้วกัน โอ้โห บันเทิงมาก
<chuckles>
ขายของ อ่ะ เดี๋ยวตั้งแต่
เนาะ
อี พี ก่อนแรกๆเลยแล้วกัน ก็คือน้องมาบ้านน้องเมิ่งเจี๋ยเนาะแล้วก็ไปพักโรงแรมซึ่งคุณแม่อาจจะแบบเตรียมไว้ให้สถานที่
ใช่ อา ใช่
ทำกับข้าวทานกัน ซึ่งเราก็ได้เห็นว่าที่จริงแล้วเมิ่งเจี๋ยเหมือนคุณแม่มากเลยนะ
เหมือน
เป็นคนชอบยิ้มเหมือนกันเนาะสดใส
จัดๆใช่
แล้วก็
แต่งตัวคล้ายกันด้วยนะ
ใช่ แล้วก็ชอบเต้น
เออ ใช่
คุณแม่ชอบเต้น แต่ว่าน้องบอกว่าน้องไม่เคยเห็นแม่เต้นเลยเนาะ
เนาะ
เพราะว่าไม่เคย แม่ชวนมาก็ไม่เคยมาเต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
น้องก็เลยแบบเหมือนกับเอออยากใช้ชีวิตกับแม่ในช่วงนี้ แบบว่าแต่ก่อนไม่เคยมาตามแม่มาเต้น
อืม
ก็เลยชวนเพื่อนมาเต้นด้วยเลย
ใช่เพราะอาจจะเป็นเพราะว่าน้อง น้องต้องดูแลน้องอยู่บ้านเปล่า ก็เลยไม่ได้มาเต้นกับน
ใช่ๆ
กับแม่ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
นั่นแหละ แล้วเราก็หลังจากนั้นเราก็ได้เห็นร้านเนาะ เป็นร้านใหม่
อืม น่าจะร้านใหม่
เพราะว่าเหมือนกับเราอ่ะเคยเห็นร้านเก่าตอนนั้นอ่ะตอนรายการ
ใช่ตอนตอน ตอนแม่วิดีโอคอลหรือเปล่า เคยเห็นใช่
Produce หนึ่งร้อยเอ็ด ที่เราดูเนาะ ใช่ ตอนนั้นจะเป็นร้านเล็กกว่านี้
ใช่
อืม แต่ร้านใหม่ก็ดูแบบกว้างเนาะ ดูสะอาดแบบว่า
อืมใช่
ดูน่านั่งอ่ะ
เออ ดูแบบทันสมัยมาก
ทันเออดูทันสมัยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็น้องๆก็เลยเหมือนกับว่า
ฝึก
จะ
ฝึกขาย
เออ คุณน้องบอกว่า mission ที่สองเนาะที่น้องบอกว่าจะเป็นเจ้าของร้านเออก็คือให้คุณพ่อคุณแม่กลับไปพักผ่อน
เออ เป็นเจ้าของร้านเออ
แล้ว
เออ
แล้วน้องก็ชวนเพื่อนๆมารับบทเจ้าของร้านซึ่งเมื่อกี้โอ้โหเราก็ลุ้นด้วยเนาะ
เออเออ
คือมันเราเข้าใจเลยว่าถ้ายิ่งคนเข้ามาเยอะๆเราจะยิ่งลนอ่ะ
ใช่ มันหิว
เออ เราจะกลัวแบบออเดอร์มันก็จะ
ใช่
แล้วเราทำหลายๆคนเราไม่รู้ว่ามัน มันเพิ่ง เพิ่งทำกันวันแรกมันยังไม่รู้ใจกันอ่ะ
ใช่ๆเออใช่
คนทอดคนทาคนรับอ่ะ มันก็เลยวุ่นวายนิดนึง
อืม เพราะตอนแรก ๆ อะ เห็นว่าไม่มีคนก็เลยง่ายไง ตอนแรกว่า
ใช
เฮ้ย
่
<tsk> ว่างเยอะจัง อะไรเงี้ยไปมาคนเยอะ
เหมือนชาว ชาวเย่พูดไงว่า เออ ที่จริงน่ะ ร้านร้านไม่ไม่ต้องมีคนเยอะขนาดนี้ก็ได้
ไม่ต้องคนเยอะขนาดนี้ เออ
แต่พอเอาเข้าจริงๆ โอ้ ไม่ทัน
ใช่
แล้วน้องเมื่อเจียบอกว่าปกติอะคนเยอะกว่านี้อีกนะ
โหดจัด
แสดงว่าพ่อกับแม่ต้องเซียนมากแน่ๆการรับออเดอร์การแบบรับบริหารจัดการในร้านอะ
ใช่ เออ ดีไม่ดีแกแบบทอดไว้แล้วรู้เวลาแหมค่อยทำอันอื่นไปด้วย
อาๆ
อย่างเงี้ยเออ
เออ ๆใช่
ถ้าคนเขาเซียนอะ
จริงๆ
เขาจะไม่มาแบบ
ไม่ต้องมา
นั้นตลอดเวลา
ใช่ ๆเออ
อืม
นั่นแหละมันถึงได้เป็นแบบการประสบการณ์ไงมันต้องใช้ประสบการณ์นิดหนึ่งน้องๆครั้งแรกก็คือค่อนข้างยาก
อือใช่ เออ
เราก็ลนไปกับน้องแบบออร์เดอร์บางคนก็ได้ไม่ครบ
<chuckles>
บางคนก็ไม่เรียงตามคิว
เพราะว่าเผ็ดเกิน
เออ แล้วก็มีเด็กที่ต้องแบบ เราต้องรู้ว่าถ้าหวานน้อยเราควรจะทาแค่ซอสนี้ให้เด็ก
อา ใช่ๆ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ใช่ แล้วก็ลุ้นไปกับน้อง ๆ <chuckles> อี
<chuckles>
พี หน้าน่า น่าจะยังไม่จบเนาะ อี พี หน้าน่าจะเป็นต่อในร้านเนี่ยแหละอืม
ใช่ ใช่ในร้าน
เดี๋ยวเราไปดูต่อเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ
<chuckles>
<laughs> Move on จากอารมณ์เมื่อกี้ยังไม่ได้เลยอะ จะร้องไห้น้ำตาคลอไปแล้วแหละ ก็เนี่ยค่ะ ก็เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องนะ น้อง ๆก็เหมือนกับเนี่ยแหละอยู่ในร้านบริการขายของ
เนาะ ใช่
คือทุกอย่างก็วุ่นวาย ลูกค้าเข้าเรื่อย ๆ อืม
ใช่ จนสุดท้ายก็ผ่านไปด้วยดี เออ ได้ด้วยดีเออ
คือ เราก็ได้เห็นการเหมือนกับแก้ปัญหาต่าง ๆของน้องเมิ่งเจี๋ยด้วย
ใช่
เขามีความเป็นมืออาชีพมากเพราะว่าแบบทำมาตั้งแต่เด็ก
อืม
ช่วยพ่อแม่มาตั้งแต่เด็กรู้เลยอะ
ใช่ ใช่
เซียนมากอะ ดูแบบแก้ไขปัญหาทุกอย่างให้เพื่อน
เออ
ๆ พอแบบคิวมันเริ่มแบบรวนอะ คิวเริ่มไม่แบบว่า เริ่มแบบไม่ตรงไม่ไม่รันแล้วอืมน้องก็เข้ามาช่วยในครัว
รันรัน เออรันไหมอืม
แล้วน้องก็ไปช่วยข้างหน้าร้าน
ใช่
คือน้องอยู่ได้แบบมาสามารถซัปพอร์ตได้ทุกส่วนอะ
ใช่
อืม อ้าว มัวแต่จะพูดอะไร
<chuckles> อ้าว มัน
อา นั่นแหละ ก็เราก็ได้เห็นว่าน้องเป็นคนที่นั่นแหละ
<chuckles>
น่าจะเซียนจริง ๆ ช่วยพ่อแม่มาตั้งแต่เด็กนะคะ แล้วก็หลังจากนั้น่ก็มีการเซอร์ไพรส์
ใช อาเซอร์ไพรส์พ่อแม่
เซอร์ไพรส์เนาะ
โดยบอกว่าอะไรหมดนี่แหละ
อืม ยี่หร่า
เออ ยี่หร่าหมด ซึ่งโอ้โฮ
อืม
เหตุผลที่น้องไม่อยากกลับบ้าน ก็คือเหมือนน้องไม่อยากให้พ่อแม่เหนื่อย
ใช
แล้วก็เหตุผลที่น้องชอบวันที่ฝนตก
่
ก็คือลูกค้าจะได้ไม่เยอะ โอ้โฮ เหตุผลแต่ละอัน ก็คือคิดถึงพ่อแม่เสมอ
คือเขาอยากให้พ่อแม่หยุดทำด้วยซ้ำอะ
ได้พักบ้างอืม
หยุดทำร้านด้วยซ้ำ แต่พ่อกับแม่ก็คือบอกอุ๊ย
ใช่ <chuckles>
ก็ดีอยู่แล้ว มันก็เราทำอย่างงี้เราก็มีความสุขอยู่แล้ว
อืม ใช่ เหมือนกับพ่อบอกว่า "ก็ทำกัน สอง คนมันก็ดีอยู่แล้ว" ประมาณนี้ ก็คือก็ทำไปเรื่อย
อืม
ๆ แหละ อืม
แกก็บอกว่า การสร้าง การ การเปิดร้านน่ะมันง่าย แต่ว่าการที่จะรักษาไว้อะมันยากนะ
เออ แกรักษามา
แต่เรารักษามาได้สิบ
สิบปี
ปีแล้ว คือแกภูมิใจกับสิ่งนี้มากอะ
เออ ใช่
รู้เลยว่า แกแบบอยู่ด้วยความรักใช่
รักอาชีพนี้
รักร้านนี้ รักอาชีพนี้ รัก ส รักแบบ
ใช
เออ
่
รักทุกอย่างที่เป็นแบบสูตรของพวก
ใช่ ก็คือแกอาจจะคิดว่า ก็คืออาชีพนี้แหละ
อืม
ทำให้พวกเรามีจนทุกวันนี้
ใช
อื่ม แกก็เลยอยากทำไปเรื่อย
แต่เขาอะเข้าใจมุมน้องเมิ่งเจี๋ยมากเลยอะ คืออยากให้พ่อแม่พักได้แล้วอะเหนื่อย่มาก
ๆ ใช
ๆ แค่เรามาลองทำวันเดียวเราก็จะตายแล้วอะ
ใช่ เพราะน้องอาจจะคิดว่า เออ น้องก็พอจะมีแบบพอพอจะเป็นเสาหลักได้แล้วอืม
พอแล้วซัปพอร์ตได้ ใช่ซัปพอร์ตครอบครัวได้ไม่ลำบาก แล้วพ่อแม่อาจจะแบบทำมานานอาจจะมีเงินเก็บพอตัวแล้วแหละ
ใช่
แต่คือมัน มันตัดเรื่องเงินออกไปแล้วอะ คือแกอยู่ด้วยความรักในอาชีพจริง
ใช่
ๆ อะมันไม่ได้เดือด
ใช่ แล้ว
อยู่ ไม่ได้มาทำเพราะเดือดร้อนเรื่องเงินอะ เข้าใจเปล่า
แล้วแบบนี้เรา เราห้ามแกไม่ได้จริงๆนะ
ห้ามไม่ได้
เพราะแกรักแล้วแบบ
ใช่ ๆ เราพอ
เออ
คือเราก็เป็นห่วง แต่ว่าพอพ่อกับแม่พูดมาประโยคนึงว่า พ่อแม่มีความสุข
ใช่
เราก็ลูก ความว่าลูกอะ เราก็จะรู้สึกว่า
เออ
โอเค แกมีความสุขเราก็ปล่อยให้แกทำเถอะ
เออ อือใช่ มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินแล้วอะ
ใช่
มันเกี่ยวกับเรื่องที่แกชอบทำแล้วอะ
เราเราก็พูดได้แค่ว่า พ่อกับแม่อย่าหักโหมมากนะ หรือบางทีอาจจะแก้ปัญหาด้วยการพ่อกับแม่จำกัดออร์เดอร์ไหมต่อวัน
ใช่
พ่อแม่ทำ
อืม
ค แค่เนี้ยของหมดแล้วก็ปิดร้าน
อา
อืม อาจจะ
งั้นหนูขอให้ปิดร้านอาทิตย์ละวันได้ไหมอะไรเงี้ย
อาจจะได้แค่นี้ เออ
ให้พักผ่อนบ้าง อะไรเงี้ย
หรือพ่อแม่ขายแค่ประมาณนี้ได้ไหมต่อวัน แล้วก็หมดก็หยุดก็พอ
ใช่ หรือไม่ก็ขายจาก ตอนบ่ายไหม ก็ปิดสัก
อืม
ทุ่ม สองทุ่ม
อาใช่ๆประมาณนั้น
อาไม่ต้องปิดเที่ยงคืน อะไรเงี้ย
แล้วก็ต้อง
เนาะ
ต้องแบบ เออ ต้องคุยกันอะ เพราะว่ายังไงพ่อแม่ไม่มีทางหยุดทำแน่นอน ดูจากแกแกรักมาก
อืมใช่แต่เขาว่าน้องน่าจะคุยแล้วแหละ แต่พ่อแม่ก็อาจจะชอบแหละมีความสุขแหละ
อืม แกอาจจะพูดว่า อ้าว ถ้าเราขายน้อยลงหรือปิดเร็วขึ้นน่ะคนที่เขาไม่ได้ทานล่ะเขาเผื่อเขา
ลูกค้าใช่ขาประจำสิบ ปีเนาะ
เผื่อเขาอยากมาทานตอนช่วง สามทุ่มล่ะทำยังไง สี่ทุ่ม อย่างเงี้ย
อืม
เราปิดไปแล้วเขาจะไม่ผิดหวังเหรอ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อาจจะเป็นฟีลแบบรักลูกค้าน่ะ
ใช่ แกอาจจะคิดในถึงมุมลูกค้าว่า เออ ถ้าคนได้กินของอร่อยอาจจะมีความสุขไงอาจจะยังมอบความสุขให้ลูกค้าอีกเรื่อย
อื ม แล้วดูที่แกจะไปทานข้าวข้างนอก แกคิดแบบว่าไม่อยากให้คนอื่นเหนื่อยมาบริการตัวเอง
ๆอืม <laughs> เออ
เราบริจาการคนอื่นมาเรารู้ว่ามันเหนื่อย
ๆ ๆ เออใช่
โอ้โฮโคตรเป็นคนที่คิดเผื่อคนอื่นอะ
โอ้โฮ เออ
เป็นคนจิตใจดีมาก
ใช่ เนาะ
นั่นแหละ แล้วก็เรื่องที่เราเซอร์ไพรส์ ก็คือเราเพิ่งรู้ว่าคุณพ่อไม่ใช่พ่อแท้
ไม่ใช่พ่อ
ๆที่คลอดออกมาเนาะที่ไม่
อืม เป็นคุณอา
เป็นคุณอา ซึ่งอาจจะเป็น หมายถึงเป็นคุณพ่อเลี้ยง งี้หรือเปล่า
ใช่ เป็นแฟนใหม่แม่นี่แหละอืม
เรียก ใช่ ๆ เรียกว่าคุณอา
ใช่
แต่เรารู้สึกถึงความรัก ความจริงใจของคุณพ่อเนาะเวลามองน้อง
เออ ใช่
น้องแล้วแบบ
ยิ้มตลอดเลยอะ
เหมือนเขา เขาเป็นคนที่ ที่เราสามารถฝากฝังแม่ได้อะ ที่เราสามารถให้แม่อยู่ด้วยได้
ใช่
แล้วรู้
โดยเราไม่ต้องกังวลน่ะ
ใช่ แบบนี้คือมันดีมาก ๆ เลย เขาเข้ามาเติมเต็มครอบครัวเราอะเราไม่รู้สึกขาดอะไรเลยอะ
อืมใช่ อืม
มันดีมาก ๆ แล้วน้องก็เกิดมาด้วยรอยยิ้มที่สดใส แล้วก็มีความสุขได้ แสดงว่าครอบครัวเขาคืออบอุ่นมาก
เนาะ
ไม่ได้ขาดตกบ่กพร่องอะไรเลยอะ
ใช อืม
ใช่
เออดีมาก
ประทับใจใช่ เป็นอีก หนึ่ง อี พี ที่เขาชอบมาก ๆเลย
เนาะ
เขาซึ้งจนเขาแบบน้ำตาเขาคลอไปด้วยเลยอะ แล้วด้วย ด้วยความที่เราเป็น Main น้อง
ใช
น้อง น้องมักจะเป็น
่
Main เรา แล้วเรารู้สึกว่าน้องเป็นคนน่ารักอยู่แล้ว
เนาะ
เป็นคนที่ควรได้รับความรักดี ๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เลยรู้สึกอินมาก
เออ
ๆ เลยอะ
เนาะ เรารู้สึกว่าน้องได้รับสิ่งนั้นจริง ๆ อะเนาะ
ครอบครัวน้องก็น่ารักมากจริง
อืมใช่
ๆ อืม ประทับใจมาก ๆ ค่ะทุกคน
เออ
อันนี้พูดจากความรู้สึกแบบจริง
<chuckles>
ๆ เลยอะ แบบ
เนาะ
พูดจากแบบ เนี่ยแหละ ตอนนี้คือ คือเรายังอินอยู่กับ <chuckles> ยัง
เออ
move on ไม่ได้กับความรู้สึกเมื่อกี้อยู่เลยอะ
เนาะ รู้สึกมีความสุข
มีความสุขไปกับน้อง
อืม
อืม
ใช่
โอเคเนาะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับ อี พี เจ็ดแปดที่อยู่บ้านน้อง
ใช่
meng meiqi
อืม
นะคะ ก็ได้รู้อีกมุมหนึ่งในความเป็นผู้นำ
เนาะ
เป็น เป็นเถ้าแก่ร้านบาร์บีคิวของน้องได้เห็นลุก
ใช่กว่าน้องจะมาเป็นแบบรอยยิ้มสดใสขนาดนี้ น้องต้องผ่านอะไรมาบ้างอะไรเงี้ย
ใช่ เขา
ขายของหนักนั่นนี่
เฮ้ยแล้วก็อีกคนหนึ่งที่เราได้เห็นใน อี พี นี้คือชาวเย่นะ ที่เขารู้สึกว่า
เออ
ที่น้องพูดว่าน้องเคย
น้อง <chuckles> น้องผ่านมาเยอะนะ
น้องเคยแบกถาดสเต็กอะไร สามสี่
เออ
ถาดทีเดียวอะ เสิร์ฟอะ
ใช่ น้องผ่านมาเยอะ น้องบอกว่า เหมือนกับ ชวนอีไหม บอกว่าฉันไม่ค่อยถนัดเรื่องนี้เลย แล้วชาวเย่บอกว่า
อืม
เออ ในสุดท้ายน่ะ เดี๋ยวสถานการณ์น่ะมันจะบังคับให้เราทำเป็นเอง
ใช่ เหมือน
โอ้โฮ
เหมือนตอนที่น้องอยู่ตรงตู้ไอติมด้วยกันน่ะ เหมือน
นั่นแหละ ๆ ตอนนั้น
เหมือนตอนนั้นน่ะ คือน้อง น้องซวนอีอะไปรับ รับหน้าแทนเรื่องที่อาหารช้า
อืม
แล้วทีนี้เหมือนน้องอึดอัดใจนิดนึง
อา
คือน้องเห็นสีหน้าของลูกค้าเริ่มไม่ดี
อา อืม
น้องก็เลยประมาณว่า เฮ้ย ฉันไม่ค่อยคุ้นชินกับสถานการณ์อย่างนี้เลยอะไรเออ
เออ
น้องมาปรับทุกข์กับซวน
เออ
เอ้ย กับชาวเย่ ชาวเย่ก็เลยเล่าแหละว่า ถ้าเราแบบอยู่ในสถานการณ์ที่บีบบังคับ
อืม
เราก็จะทำเป็นเองทุกอย่าง
ใช่
แล้วเขา แล้วเขาชื่นชมน้องๆทุกคนเลยนะ ว่าเขาแบบ
ประสานงานกันได้ดีไม่มีเหวี่ยงไม่มีนั่นนี่ใส่กัน
ใช่ คือถึงแม้จะเป็นครั้งแรกใช่ ถึงแม้จะเป็นครั้งแรกของทุกคน แต่ว่าทุกคนสามารถควบคุมอารมณ์ได้
ใช่
ควบคุมสถานการณ์ได้ดีมากๆ คือรู้เลยว่าเป็นคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ทุกคน
ใช่
คือด้วยอาชีพของเขาอะ เรารู้เลยว่าอาชีพ idol มันเป็นอาชีพที่มัน มันเป็นอาชีพที่ถ้าใครผ่านจุด idol มาได้ จะเป็นคนที่มีความอดทนนะ
อือใช่ๆๆใช่สังคมเยอะนั่นนี่อืม
เพราะเราต้องเจอรับมือกับแฟนคลับหรือทุกคนสังคมอย่างต่างๆ เราเจอคนหลากหลาย เขาก็ชื่นชอบเราแหละบางคน
ใช่
แต่เขาเข้ามาบางทีอาจจะด้วยอารมณ์ที่รุนแรงหรืออยากเข้าใกล้เราเลย
อา
ทุกคนต้องแบบว่าเก็บอารมณ์ต่างๆได้
ใช่ เก็บมาก
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นผลดีที่วันนี้น้องๆได้ใช้แหละ ในสิ่งที่น้องๆมีในตัวคือแบบการควบคุมอารมณ์
อา ใช่
มีวุฒิภาวะทางอารมณ์
อา
ชื่นชมทุกคนมากเลย ไม่เหวี่ยงกันเลยอะ
ใช่ เป็นผู้ใหญ่มาก
เป็นผู้ใหญ่มาก เพราะว่าถ้าเป็นเราอะ
อืม
คนทั่วไปแบบเราๆอะ เราไม่สามารถควบคุมสถานการณ์อย่างนี้ได้ถ้าคน
ใช่เราอาจจะเหวี่ยงใส่เพื่อนแล้วเออ
ใช่ ถ้าคนมากดดันเยอะแบบเสียงฝั่งซ้ายฝั่งขวาเข้ามา เราจะหลุดนะ เราจะเฮ้ย
อุ๊ย <chuckles>
อย่าพึ่งดิ อะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะวีนเพื่อนไปแล้ว แล้วก็เรามารู้สึกผิดทีหลัง
เออ
อันนี้เราเป็นบ่อย
ใช่ๆ <chuckles>
เราเป็นบ่อย แม้ แม้กระทั่งกับคนรอบข้าง
เออ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ทุกคนจะมีอารมณ์ตรงนี้
อืม
แต่นี่คือทุกคนดีมาก
ใช่
เรา เราเราชื่นชมทุกคนมากๆเลยอะ
อืม ใช
อื่ม นั่นแหละ ประมาณนี้เนาะ
ครับผม
อีพีนี้ดีมากๆ เราได้เห็นมุมๆ นอกจากน้องมือเสียแล้วคือหลายๆคน
ใช่
โอเค เรา เราฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เราในคอนเทนต์ YOLO ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งช่องไว้ด้วยนะคะ จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรา
ครับผม ถ้าอยากสนับสนุนเพิ่มเติมก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ครับผม แล้วก็สามารถกด Super Thanks ได้
ปุ่มใช่
อืม
ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เจอกัน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ